SAKURA Channel
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel นะคะเย้เย้ฮูฮูวันนี้เขาก็จะมาทำภารกิจนะคะภารกิจตามล่าเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งเอ่อภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ก็คือแบบแป๊บนึงนะคะ อ่ะสมมตินะคะว่าเรามีเงินอยู่ หกสิบ บาทเห็นไหมข้างบนเนี่ยมีเงิน หกสิบ บาทนะคะภารกิจของเรานะคะก็คือตามล่าเงินให้ได้ ภารกิจของเราก็คือตามล่าเงินให้ได้ถึง หกแสนนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเงินในเกมซากุระเนี่ยจะมีถึงหกแสนหรือเปล่าเพราะตอนนี้เงินเราก็มีอยู่แค่หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะมาเราไปตามแบบไปตามล่าเงินกัน มาเลยค่ะสถานที่แรกนะคะ บ้านตรงนี้ค่ะ บ้านใกล้ๆคาเฟ่เนาะมันจะมีนะคะนี่ไงเจอนะคะประมาณ หนึ่งพัน บาท อยู่บ้านข้างคาเฟ่อีก อีกบ้านหลังนึงนะคะ ก็จะมีอีก หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะแล้วก็แบบข้างบนนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะถ้าจะไม่ผิดกี่บาทแล้วเนี่ย สองพัน บาทเลยนะคะคุ้มเบอร์มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมี นี่ สองพัน บาทเหมือนกันนะคะจะไปหาตรงไหนอีกตรงไหนมีอืมน่า น่าจะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหาก่อนมีไหมน่าจะแถวนี้อันนี้ไงคะอยู่หลังบ้านผู้ชาย นะคะบ้านผู้หญิงก็มีนะ บ้านผู้หญิงก็มีค่ะ นี่ บ้านผู้หญิงก็มีนะคะบ้านผู้ชายก็มีค่ะ อันนี้ค่ะโอ้สองพันบาทเลยบ้านเด็กก็มีค่ะ มีนะคะ แล้วก็อยู่สนามเด็กเล่นก็มีนะคะอยู่ในเขาวงกตอันนี้นะ อ่าบางคนอาจจะรู้แล้วเนาะ นี่ ต่อไปนะคะ สถานที่ต่อไปก็คือโรงแรมค่ะโรงแรมนะคะจะอยู่ข้างๆตรงนี้เลย ประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วก็บินขึ้นไปตรงจุดสูงสุดเลยนะคะย้ำนะคะว่าจุดสูงสุดประมาณ สามพัน บาทหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะอ่านั่นไงถูกแล้ว เอาตรงนี้ก็จะมีนะคะนี่อยู่ค่ะเอ้ยไม่ใช่คาเฟ่สิอยู่ร้านสะดวกซื้ออยู่มินิมาร์ทนะคะนี่ มีเหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ คือบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ก็มีเงินนะคะเออ ถ้าได้ยินเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีเรามาถ่ายข้างนอกก็อาจจะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะคะข้างในห้องนอนก็จะมีเงินก้อนหนึ่งนะคะประมาณ หนึ่งพัน บาท อือหือ อ่าต่อไปนะคะ นี่ ตรงตรงไหนที่มีเงินบ้างอะแต่สนุกเราจำได้นะคะว่ามันมีตรงไหนนะ น่าจะประมาณตรงนี้มั้ง ใช่หรือเปล่า นี่ไงคะเงินเอออยู่ตรงนี้หนึ่งพันบาทแล้วก็อยู่บนจุดสูงสุดตรงนั้นนะคะคือแบบเขาเอาไปไว้ได้ไงตรงนั้น คือต้องใช้ อันนี้นะคะบินขึ้นไปเอาเงินนะคะ อ่าเรา เราจำได้ว่าน่าจะหนึ่งพันบาทอ่านั่นไงหนึ่งพันบาทจริงด้วย สนุกนะคะต่อไปก็น่าจะเป็นโบสถ์โบสถ์นะคะ โบสถ์โบสถ์ก็จะมีประมาณเท่าไหร่ สองพันบาทนะคะเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน อืมตรงนี้ก็มีนะคะตรงท่าเรือหรือเปล่าตรงท่าเรือนั่นแหละนี่นะคะ มาค่ะไปสถานที่ต่อไปกันเลย ยาคุซ่านะคะก็มีนะคะเดี๋ยวเราขอปิดยาคุซ่าไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เป็นไรนะคะอ่ะที่แบบ ที่เราจะไม่บอกทุกคนเลยนะคะว่าข้างในโรงงานอันนี้นะคะก็มีตังค์เหมือนกันค่ะน่าจะประมาณ สามพัน บาท อ่ะใช้ผมเข้าไปเลยนะคะ อืบอืบ อ่าต้องขยับเข้าไปแบบ ขยับเข้าไป ลึกๆนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ประตูเกินไปเนี่ยเรามันจะเด้งออกมานะคะ นี่นะคะแล้วก็กดพรมออกเนาะแล้วก็จะเห็นพรมไม่ไม่ใช่แล้วก็จะเห็นเงินตรงนี้นะคะเงิน สามพัน บาทค่ะยูหูเยอะมากเลยคือข้างในเนี้ยคือสามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะสร้างอะไรอะสร้างโรงงานอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ออกมาได้เลย ไปยากุซ่าสีดำกันเลยนะคะไปหาเงินเงินในนั้นมีเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้นะคะเราได้เงินเท่าไหร่แล้ว สามหมื่น ไอ้พึ่ง สามหมื่นหรือเปล่า อุ้ยยังไม่ถึงหกแสนเลยอะทำไงดี อันนี้ยังได้หลักหมื่นเองนะคะ อ่ะเก็บปืนไว้ด้วย อยู่ไหนนะอยู่นี่เองค่ะทุกคน ไม่ได้หกแสนเลยนะคะอยู่ในหลักหมื่นอยู่เลยอะ โอ้โหสี่หมื่นละสี่หมื่นละ เริ่มเริ่มเริ่ม เดี๋ยวเราไปหาต่อค่ะ ก็ตรงไหนอีกนะ ตรงไหนอีกคุซ่าสีชมพูก็มีนะคะอ่ะ เรา ต้องยิงปืนใส่ไอ้สองอันนี้นะคะ ยิงยิงใส่ไปเลยนะคะอ่ะแล้วก็อยู่ตรงนี้ของยากุซ่าสีชมพูนะคะมีตังค่ะมีตังไหนอ่ะตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งพันบาทค่ะ อันนี้ก็หนึ่งพันบาทเหมือนกันค่ะแล้วก็ไปดูอันที่เรายิงนะคะ ห้าพันบาทแน่นอนค่ะ อะไรไงคะห้าพันบาทจริงๆด้วย มาค่ะแล้วก็มาหาเงินค่ะ ทุกคนเห็นบ้านหลังนี้ไหมคะ ทุกคนเห็นบ้านหลังนี้ไหมคะแล้วก็บ้านตรงข้ามบ้านหลังนี้นะคะจะมีตังค์นะคะแต่ว่าเราอะเคยมายิงหมดแล้วแต่ก่อนมันน่าจะมีเงินเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่ามันมีหลังนี้หลังเดียวนะคะใช่มีหลังนี้หลังเดียว หลังที่มีเงินนะคะ อ่ะนี่ค่ะ สองพันบาทค่ะเยอะเหมือนกันนะ เราไปสถานที่ต่อไปกันค่ะ ตรงไหนนะคะเราไปตรงไหนดี ตรงไหนอะทุกคน อยู่ตรงไหนเนี่ยไปมั่วแล้วค่ะ ไปมั่วแล้วอะคฤหาสน์สกอต แต่เราจำไม่ได้แล้วคฤหาสน์นี้หรือเปล่าวะเขาเรียกอะไรอะราชวังหรือคฤหาสน์หรืออะไรหรือวังอะไรไม่รู้นะคะ มาค่ะมาค่ะมาดูมาดูอ่านี่ไงคะ ตรงระเบียงตรงนี้มีนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็มีนะคะหนึ่งพันบาท แล้วก็ตรงน้ำพุตรงนี้ก็มีนะคะ อ่านี่ไงหนึ่งพันบาทเหมือนกันเลยค่ะ หกแสนยังเอ่ยอุ้ยยังไม่ถึงเลยอันนี้ก็ห้าพันบาทค่ะเยอะเหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะอยู่ทางนี้แหละ อ่ะอยู่ข้างหลังบันไดนะคะ มีหนึ่งพันบาทค่ะโอ้โห อ่ะไปหาตรงอื่นกันค่ะ เราจะไม่ขอเงินจากผอนะคะ ทุกคนมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ปะ อืม เอาลืมมาตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสระว่ายน้ำ มันจะเป็นสระว่ายน้ำที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณสามพันบาทนะคะมีเงินอยู่ตรงนี้เลย นี่ เอาก็ ต่อไปไปตรงไหนดี ไปตรงไหนดี อ่ามาตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็มีเงินเหมือนกันนะคะเฮ้ยแต่มันจะถึงหกแสนปะวะเราคาดเดาไปเยอะขนาดนั้นเลยอะ อันนี้ค่ะ หนึ่งพันบาทพอดีอ่ะเราลดให้ก็ได้นะคะให้สาม ไม่ถึงหกแสนหรอกเอาสามแสนพอ เออถ้าหกแสนมันก็ไม่ใช่เรื่องนานนะคะขี้เกียจตัดคลิป <laughs> มาค่ะมาค่ะมาค่ะ เข้าท่อระบายน้ำไปเลยค่ะแต่ทุกคนอย่าตกใจนะคะมันจะมีอีโครงกระดูกอยู่ในนี้นะคะ เห็นเอ้าโครงกระดูกไปไหนอะ เฮ้ยทุกคนแปลกใจคงไม่เห็นโครงกระดูกเลย เอาต่อไปสถานที่ ต่อไปก็อยู่ตรงไหนเนี่ยมันมีแค่นี้ หรือว่ามีแค่นี้ถ้าใครรู้ว่ามีตรงไหนอีกช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเราสามารถขอเงินกับช่างได้ด้วย อ่ะตอนแรกมันจะมีโฆษณา อ่ะทุกคนนะคะตอนแรกมันจะมีโฆษณานะสำหรับคนที่มีเน็ตนะคะเวลาเราขอเงินนะคะ เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ก็มีโฆษณาอีกแล้วอ่ะสำหรับใครที่ไปขอเงินนะคะโดยตัวเองมีเน็ตนะคะถ้าใครไม่อยากเออให้มีโฆษณานะคะก็ปิดเน็ตไว้เลยนะคะเราก็จะปิดเน็ตไว้เลยนะคะอ่าปิด Wi-Fi ไว้ปิด Wi-Fi ไว้ ปิด Wi-Fi ไว้นะคะ อ่ะแล้วก็ขอเงินได้เลยนะคะจะได้ไม่แบบไม่มีไม่มีโฆษณานะเพราะว่าไม่มีเน็ตแล้ว เอาให้ถึงสามแสนเลยนะคะเราจะมาขอกับ กับช่างคนนี้ อ่าขอให้ถึงสามแสนก็ไม่รู้อ่ะเราไม่เห็นแล้วมันน่าจะไม่มีเงินแล้วน่าจะหมดแค่นี้แล้วนะ เออว่ะ ปกติมันมีเยอะกว่านี้นะ หรือว่าเราหาได้แค่นี้เองอะหรือว่ามันหมดแล้วแล้วมันมีแค่นี้เอง น่าจะมีแค่นี้เองนะทุกคน ถึงสามแสนยังคะอุ้ยใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วรีบกดรีบกดรีบกดนี่คือหัวร้อนมากเลยนะคะหัวร้อนมากเลย เออจะถึงหรือยังเขาให้เรามาทีละสองร้อยไม่ให้มาทีละพันเลยอะเออถ้าถ้าให้มาทีละพันเนี่ยก็คือ แบบสุดยอดมากเลยนะคะสงสัยเขาแบบให้เงินเราน้อยนะคะแต่ว่าเราขอเราแต่ว่าเราขอเขาเยอะนะคะมันก็จะได้เงิน คือภารกิจที่นี้คือตามหามาก ถ้าถึงสามแสนนะคะแล้วก็จบคลิปเลยสามแสนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ในหลักสามแสนเราก็จะจบคลิปเลยนะคะ อู้ อ้าวก็จะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็แบบขอเงินช่างซ่อมรถนะคะ แล้วมีเงินเยอะกว่านี้วะ ทุกคนเลยว่ามันมีเงินเยอะกว่านี้ ใครรู้ช่วยบอกที ตอนนี้เงินได้เท่าไหร่แล้วอะ เฮ้ย นับไม่ถ้วนเลย โอเคขอเงินเขาไปเรื่อยๆค่ะ อู้ อยู่ในหลักแสนแล้วเนี่ย โอ้ยในหลักแสนแล้วค่ะ ถ้าแสนแล้วก็ล้านนะคะ อ่ะถึงสามแสนตอนไหนนะคะ เราจะแบบตัดคลิปนะคะคือแบบมันจะยาวเลยทุกคน เออกว่าจะถึงสามแสนนั้นมันก็คือยาวนะคะเดี๋ยวนะคะขอตัดคลิปไปถึงตอนตอนสามแสนนะคะ อ๋อทุกคนค่ะตอนนี้เรากดแบบจนมือเปลือยนะคะ ก็ยังแบบก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะคะ เราก็เลยแบบไอ้ตัดสินใจว่าลดให้มาเหลือสองแสนดีกว่าว่ะเท่านี้ก็แบบยังนานอยู่แล้วก็กว่าจะถึงสามแสนนี้ก็ยิ่งนานเลยนะคะนี่เราทำคลิปมานี่เป็นชั่วโมงหรือยัง เฮ้ยขอมีคนดูได้เถอะคลิปนี้ตั้งใจทำมากเลย เฮ้ย ตั้งใจกดแบบมากเลยนะคะ ตอนนี้มือคือแบบ แบบ โอ้โหยังจะไม่ถึงอีก ทุกคนมันนานมากเลยนะคะ เออมันไม่รู้จะถึงตอนไหนนะคือแบบคือมันนานมากเลยนะคะ คือแบบ โอ้ยทุกคนเรากดแบบกดนานแล้วนะเนี่ยมันยังไม่ถึงอีกเหรอ จะร้องไห้แล้วอ่ะ ขอเงินได้ทีละสองร้อยอ่ะ อ่ะ โอเคนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าเงินถึงสองแสนนะคะเราจะจบคลิปนะคะตอนแรกว่าจะให้เงินถึงสามแสนนะคะแต่ว่ามันนานมันนานเออทุกคนทุกคนจะดูจบไหมถ้ามันนานขนาดนั้นก็คือ คือมันนานอ่ะทุกคนทุกคนจะทนดูไหวหรอ ถ้าถ้าคลิปเรามันนานทุกคนจะทนดูไหวหรอแล้วก็ไม่อยากให้คลิปนานเท่าไหร่นะคะ ช่วยดูด้วยนะ ช่วยดูด้วยว่าเงินถึงสองแสนอย่าง อ้าว ตอนนี้กดไม่ได้แล้วค่ะมือเป็นตะคริวไอ้ มือเป็นตะคริวตะคริวกินมือค่ะทุกคนตะคริวกินมือเราค่ะ ได้ค่ะทุกคนตะคริวกินมือ โอ้ยยังไม่กดถึงไหนเลยเฮ้ยมันยังไม่ถึงอีกแล้วเนี่ย นี่ฉันจะเมื่อนี่ฉันจะแบบ ตายแล้วฉันเหนื่อยมากเลย โอ้ย เดี๋ยวฉันตัดภาพนะคะไปตอนสองแสนนะคะ ยังไม่ถึงอีกค่ะทุกคนยังไม่ถึงอีกยังไม่ถึงอีก ทุกคนมันยังไม่ถึงอีกอะคือเราแบบเร่งมือแล้วนะเมื่อกี้ตะคริวกินมือไปนะคะอันนี้ใช้มืออีกข้างหนึ่งกดนะมืออีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตะคริวแล้วโอ้โหจะตายแล้ว เออเหลือแต่เท้าแล้วนะคะที่ใช้เท้ากดเหรอ มันก็บ้าเกินไปนะคะใช้เท้ากด โอ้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  ทุกคน ทุกคนมันยังไม่ถึงสองแสนเลยอะ เราโมโห อารมณ์เราเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ เอายังไม่ถึงสองแสนอีก ไม่จะถึงอ่ะ
เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ถึงนะขอให้ถึงขอให้ถึงขอให้ถึงสองแสนไวๆ ใกล้จะถึงใกล้จะถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วทุกคน แป๊บนึงนะคะใกล้จะถึงสองแสนแล้วใกล้จะถึงสองแสนแล้ว ใกล้จะถึงสองแสนใกล้จะถึงสองแสนแล้วใกล้จะถึงสองแสนแล้วอะทุกคน อดทนอีกนิดอดทนอีกนิด จะถึงเอง ทุกคนเขาหาเงินเป็นล้านได้ไงในเกมซากุระคือแบบเขาหาเงินสงสัยเขาต้องมาขอกับช่างคนนี้แน่เลยเออทุกคนไม่ได้มาได้แล้ว
ทุกคนถึงสองแสนแล้วจะร้องไห้ทุกคนถึงสองแสนแล้วค่ะกดจนมือเป็นตะคริวเออเหอะ โอ้โหกดใจเราเนี่ยนะคะคือแบบเหนื่อยมากเลยกดจนมือเป็นตะคริวอ่ะ ทุกคนเราได้เงินสองแสนแล้วนะคะ นี่ อาจจะเราจะพาไปสถานที่หนึ่งนะคะ วิธีหาเงินนะคะ อ่ะเราก็ต้องใช้รถอะไรก็ได้นะคะรถแรงๆรถที่มันแรงๆนะคะรถสปอร์ตอยู่โชว์รูมรถก็ได้นะคะ ว่ารถผู้ชายเหมือนเราก็ได้ค่ะเอารถเหมือนเราก็ได้เนาะ อ่ะแล้วก็ขับรถไปนะคะ อ้าเฮ้ย อ้าย เบรกไม่อยู่ อืม ขับรถชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ โอ้ยทุกคน อ่ะทุกคนแล้วก็แบบ ขึ้นไปตรงนี้เลยยูฮู อย่าขับแรงเกินประมาทนะคะ โอ้ย รถจะพังก่อนไหมเนี่ย โอเค โอเคโอเคโอเคอุ๊ยมาผิดทางป้าวะ เฮ้ยเรามาผิดทาง มันต้องเลี้ยวมันต้องเลี้ยวสิ มาทุกคนเลี้ยวตามเรา เห็นนะ เลี้ยวตรงนี้ตามเราเลย เลี้ยวตรงนี้เลย อ่า แล้วก็โค้งมาทางนี้อ้า <laughs> โอ้ยยุงเริ่มออกแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ เราก็ถอยหลังนะคะ ถอยรถใต้ถอยรถใต้ ถอยไปสุดนะคะ ถอยไปสุดเลย ถอยไปให้สุดถอยไปให้สุด ไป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 ถอยไปให้สุดอ่ะ สุดได้เท่านี้แล้วก็เท่านี้นะคะ แล้วก็เร่งเครื่องค่ะเร่งเครื่องค่ะแล้วก็ขี่แรงๆไปข้างหน้าเลยค่ะ แรงเท่าไหร่นะคะ แรงเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ให้มันไปถึงโรงเรียนให้ได้นะคะหลังคาโรงเรียน อ่าได้แล้วค่ะเอ้ย โอ้โหทุกคนทุกคนอยากเห็นรถลอยฟ้าไหมคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดู ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอยากเห็นรถลอยฟ้า นี่ค่ะทุกคนรถลอยฟ้าเจ๋งไหมคะอ่ะ นี่นะคะแล้วก็จะได้เงินแล้วเงินประมาณ โอ้โหเยอะเหมือนกัน สองหมื่นเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เรานะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยูฮู เออคลิปนี้ถึงกับเป็นตะคริวเลยนะคะ อ่ะบ๊ายบายค่ะ